สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องความรู้สึกที่หลายคนน่าจะเคยเจอ หรืออย่างน้อยก็เคยได้ยินนะครับไอความรู้สึกที่ว่า เอ๊ะ เหตุการณ์นี้ สถานที่นี้หรือบทสนทนานี้ มันคุ้นมากๆเลย เหมือนเคยเกิดขึ้นแล้ว
ใช่ค่ะ ความรู้สึกแบบนั้นเลย ทั้งๆที่เราก็รู้ตัวนะว่านี่มันครั้งแรกจริง ๆ แต่ความคุ้นเคยมันก็ผุดขึ้นมา
ครับ ปรากฏการณ์นี้ที่เราเรียกว่าเดจาวูนั่นเอง ซึ่งข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายทางเลยใช่ไหมครับ มีทั้งเรื่องเล่าจากประสบการณ์จริง ๆ ที่คนแชร์กันมา แล้วก็มีงานศึกษาทางวิทยาศาสตร์ด้วย
ค่ะ แหล่งข้อมูลค่อนข้างหลากหลายดีค่ะ ทำให้เราเห็นภาพจากหลาย ๆ มุมเลย ทั้งมุมส่วนตัวแล้วก็มุมวิชาการหน่อย
ครับ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ อยากจะลองมาทำความเข้าใจแนวคิดพื้นฐานของปรากฏการณ์ที่มันออกจะน่าฉงนนิดๆนี้ดูนะครับว่ามันคืออะไรกันแน่
ได้เลยค่ะ ถ้าเริ่มจากตัวคำว่าเดจาวูเลยเนี่ย มันมาจากภาษาฝรั่งเศส แปลตรงๆก็คือ เคยเห็นแล้ว ซึ่งก็สะท้อนความรู้สึกได้ดีมากถ้าดูตามนิยามในงานวิชาการหลาย ๆ ชิ้นที่คุณให้มานะคะ สรุปง่าย ๆ ก็คือ เป็นความรู้สึกคุ้นเคยนี่แหละ
ครับ
แต่มันเป็นความคุ้นเคยที่ไม่สอดคล้องกับสถานการณ์จริงในปัจจุบัน แล้วเราก็หาที่มาไม่ได้ด้วยว่าทำไมถึงคุ้น
อ๋อ คือคุ้นแต่ไม่รู้ว่าคุ้นจากไหนใช่ไหมครับ ซึ่งในเรื่องเล่าประสบการณ์ส่วนตัวหลาย ๆ อันที่อ่านดูก็ใช่เลย บรรยายแบบนี้เป๊ะๆเลย คือทั้งคุ้นทั้งงงๆ พร้อมกัน
ใช่ค่ะ
ทีนี้จากข้อมูลที่เป็นสถิติหน่อยละครับ ในงานสำรวจที่แนบมา มันเจอบ่อยแค่ไหนครับ เหมือนจะเป็นเรื่องที่คนเจอเยอะเหมือนกันนะ
อ๋อ เยอะเลยค่ะ ข้อมูลจากงานสำรวจชิ้นหนึ่งระบุตัวเลขไว้ค่อนข้างสูงนะคะ ประมาณ 2 ใน 3 ของคนทั่วไป หรือราวๆ 60-70%เนี่ย เคยมีประสบการณ์เดจาวูอย่างน้อยครั้งหนึ่งในชีวิต
โห2ใน 3เลยเหรอครับ
ค่ะ ซึ่งก็สอดคล้องกับงานวิจัยอื่น ๆ ที่บอกว่าจริง ๆ แล้วมันไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดหรือเรื่องลี้ลับอะไร แต่มันเป็นประสบการณ์ทางปัญญา คือ cognitive experience ที่ค่อนข้างปกติของมนุษย์เราเนี่ยแหละค่ะ
อืม ไม่ใช่เรื่องแปลก แล้วมีข้อสังเกตเรื่องอายุไหมครับ เหมือนผมเห็นผ่านๆในบทความทางประสาทวิทยาที่คุณให้มา เขาพูดถึงกลุ่มอายุที่เจอเดจาวูบ่อยเป็นพิเศษ
อ๋อมีค่ะ ประเด็นเรื่องอายุนี่ก็น่าสนใจมาก ข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่งเลยทั้งงานวิจัยด้านพัฒนาการ ทั้งสถิติ ชี้ไปทางเดียวกันเลยค่ะว่าเดจาวูเนี่ยมักจะพบบ่อยสุด ๆ ในช่วงวัยรุ่นถึงวัยผู้ใหญ่ตอนต้น
อ๋อเหรอครับ ช่วงอายุเท่าไหร่ครับ ประมาณ
ก็คือช่วงประมาณ 15-25 ปีค่ะ จะเจอถี่หน่อย พอหลังจากนั้นไปแล้วเนี่ยความถี่มันจะค่อยๆ ลดลงลดลงไปเรื่อยๆ ตามอายุที่มากขึ้น
อ้าวเหรอครับ ทำไมล่ะครับ ทำไมถึงเป็นช่วงวัยรุ่นถึงวัยผู้ใหญ่ตอนต้น ในเอกสารมีทฤษฎีอธิบายไว้ไหมครับ
อืมีหลายแนวคิดเลยค่ะที่พยายามอธิบายเรื่องนี้ ทฤษฎีหนึ่งที่มาจากงานวิจัยด้านสมองนะคะ เขาชี้ว่าอาจจะเกี่ยวกับสมองส่วนที่จัดการเรื่องความจำกับการรับรู้ อย่างเช่นฮิปโปแคมปัสหรืออะมิกดาลา
ครับ
คือสมองส่วนเนี้ยในช่วงวัยรุ่นมันอาจจะยังพัฒนาไม่เต็มที่ หรือมีการเชื่อมต่อที่อาจจะต่างออกไปนิดหน่อย เลยทำให้เกิดการทำงานผิดพลาดแบบนี้ได้ง่ายขึ้น
อ๋อ เป็นไปได้
ค่ะแล้วก็มีอีกแนวคิดหนึ่งจากบทความทางจิตวิทยา ก็มองว่า เอ๊ะ หรือเป็นเพราะว่าวัยรุ่นเนี่ยเขาเจอประสบการณ์ที่มันใหม่จริง ๆ บ่อยกว่าผู้ใหญ่หรือเปล่า
อ๋อ จริงด้วย เจออะไรใหม่ ๆ เยอะ
ใช่ค่ะ เพราะเจอของใหม่เยอะ โอกาสที่ระบบตรวจสอบความคุ้นเคยในสมองมันจะทำงานผิดพลาดหรือเกิด error ขึ้นมา มันก็อาจจะมีมากกว่า หรืออีกอย่างก็อาจจะง่าย ๆเลย คือคนอายุน้อยๆ เขามีความไวในการสังเกต แล้วก็กล้ารายงานความรู้สึกแปลกๆ แบบนี้มากกว่าผู้ใหญ่ก็ได้ค่ะ
อืม ก็น่าคิดนะครับ แล้วจากประสบการณ์ที่เล่าๆกันมา หรือจากงานวิจัยเนี่ย ความรู้สึกนี้มันอยู่นานแค่ไหนครับ เหมือนจะแวบมาแล้วก็หายไปนะส่วนใหญ่
ใช่เลยค่ะ ตรงกับข้อมูลทางวิทยาศาสตร์เป๊ะๆเลย คือโดยทั่วไปแล้วเดจาวูมันเกิดขึ้นสั้นมากๆค่ะ แป๊บเดียวจริงๆ ไม่กี่วินาทีอาจจะแค่ 10 วินาทีถึง 30 วินาทีเต็มที่
แวบเดียวเอง
ค่ะ แล้วความรู้สึกเข้มข้นนั้นมันก็จะจางหายไปเอง เหมือนเป็นแค่แบบว่าสัญญาณรบกวนชั่วขณะในระบบรับรู้ของเราเท่านั้นเองค่ะ
ทีนี้ประเด็นสำคัญเลยที่หลายคนน่าจะอยากรู้คือ แล้วมันอันตรายไหมครับ การเกิดเดจาวูเนี่ย มีเอกสารชิ้นไหนที่เชื่อมโยงกับปัญหาสุขภาพที่น่ากังวลบ้างไหมครับ
ค่ะคำถามนี้สำคัญมาก โดยทั่วไปแล้วนะคะสำหรับคนส่วนใหญ่เลยเนี่ยเดจาวูที่เกิดขึ้นนานๆครั้ง ไม่ได้ถือว่าเป็นสัญญาณอันตรายอะไรค่ะ ก็มองว่าเป็นเหมือนการทำงานสะดุดเล็กๆ น้อยๆ ของระบบความจำในสมองเรา
อ๋อ ครับ
แต่ว่าในเอกสารทางการแพทย์ที่คุณให้มา ก็มีข้อควรระวังเหมือนกันค่ะ คือในกรณีที่ใครบางคนเกิดเดจาวูบ่อยมากๆมากๆ หรือมีอาการอื่นร่วมด้วย เช่น รู้สึกเหมือนอยู่ในความฝันตลอดเวลา หรือว่าเห็นภาพหลอน ได้ยินเสียงแปลกๆ อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อาการแบบนี้อาจจะเป็นสัญญาณของภาวะทางระบบประสาทบางอย่าง ได้เช่น โรคลมชัก ชนิดที่เกิดจากสมองส่วนขมับ หรือ temporal lobe epilepsy นะคะ ซึ่งถ้าใครเจอแบบนั้นบ่อยจนผิดสังเกตจริง ๆ ก็ควรจะไปปรึกษาคุณหมอเพื่อความแน่ใจค่ะ
โอเค แสดงว่าถ้าเป็นนานๆทีก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าบ่อยผิดปกติหรือมีอาการอื่นร่วมด้วยควรไปหาหมอ
ใช่ค่ะ โดยรวมแล้วไม่น่ากังวลสำหรับคนส่วนใหญ่
เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าสรุปแล้วเนี่ยทั้งจากเรื่องเล่าแล้วก็งานวิจัยที่เราดูกันมา ต้นตอของเดจาวูนี้น่าจะอยู่ที่การทำงานของสมองเรานี่เอง โดยเฉพาะส่วนที่เกี่ยวข้องกับความจำใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ แนวคิดหลักๆ ทางประสาทวิทยาศาสตร์ในปัจจุบัน จากงานวิจัยที่คุณรวบรวมมานะคะ ก็มองว่าเดจาวูมันเกิดจากความผิดพลาด หรือความคลาดเคลื่อนชั่วคราวในการประมวลผลข้อมูลของสมอง
ครับผม
อาจจะเป็นไปได้ว่า ระบบที่ทำหน้าที่บอกว่า เอ๊ะ อันนี้คุ้นๆ ที่เรียกว่า familiarity system เนี่ย มันทำงานเป็นก่อน หรือทำงานไม่สัมพันธ์กันพอดีกับระบบที่ทำหน้าที่ระลึกรายละเอียดของความจำหรือ recollection system
อ๋อ ระบบมันทำงานไม่สัมพันธ์กัน
ใช่ค่ะ มันเลยทำให้เรารู้สึกว่าคุ้นมาก ๆ แต่พยายามจะนึกเท่าไหร่ก็นึกไม่ออกว่าเคยเจอที่ไหนเมื่อไหร่ เหมือนกับว่าไฟล์ข้อมูลในสมองเรา มันถูกติดป้ายหรือถูกแท็กผิดไปชั่วคราวนะคะ
ภาพชัดเจนเลยครับ เหมือนแท็กไฟล์ผิด โอเค งั้นพอจะสรุปจากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้ได้ว่าเดจาวูเนี่ยก็คือความรู้สึกคุ้นเคยกับสิ่งใหม่ๆ ที่จริง ๆ แล้วพบได้บ่อยนะ โดยเฉพาะในกลุ่มวัยรุ่น วัยผู้ใหญ่ตอนต้น แล้วก็จะค่อยๆ เจอน้อยลงเมื่ออายุมากขึ้น
ค่ะ
มันเกิดขึ้นแป๊บเดียว แล้วส่วนใหญ่ก็ไม่ได้อันตรายอะไร สาเหตุหลักๆ ก็น่าจะมาจากการทำงานที่ผิดพลาดไปนิดหน่อยชั่วคราวของระบบความจำในสมองเรา
ถูกต้องเลยค่ะ สรุปได้ดีมากเลยค่ะ แล้วก็มีอีกประเด็นที่น่าสนใจชวนให้เราคิดต่อนะคะ จากปรากฏการณ์นี้ ซึ่งก็สะท้อนอยู่ในข้อมูลหลาย ๆ ชิ้นที่คุณให้มาเหมือนกัน
ครับ
ก็คือไอการสะดุดเล็ก ๆ น้อย ๆ ของกลไกสมองเราเนี่ย มันเหมือนเปิดหน้าต่างให้เราได้แอบมองเห็นถึงความซับซ้อน แล้วก็บางทีก็เป็นความเปราะบางของกระบวนการที่จิตใจเราใช้สร้างสิ่งที่เรียกว่าความจริง แล้วก็ความทรงจำขึ้นมา
อืม น่าสนใจครับ
ค่ะ ลองคิดตามดูนะคะว่าไอความรู้สึกคุ้นเคยที่มันผุดขึ้นมาเอง โดยไม่มีเหตุผล ไม่มีที่มาที่ไปรองรับเนี่ย มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับธรรมชาติที่มันอาจจะไม่ได้มั่นคงแน่นอนเสมอไปของประสบการณ์ แล้วก็การรับรู้ตัวตนของเราเองได้บ้าง มันเป็นคำถามที่น่าขบคิดต่อนะคะ